Đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn vương trong lòng anh bao sầu bi. Khi biệt ly, hoen bờ mi đứng trong người đi, nhìn em bay bước theo ai, nơi hoàng hôn khuất bóng đêm phai. Oh, phủ lòng hay vắng bóng hình ai, anh ngồi đây ly rượu say đắng nơi nào cay mưa phùn bay, ai còn thương ai còn vương vẫn vương trời mây tình trao.
ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโฟคุสึนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Teddy นะครับผมในเกม Roblox Chapter 3 มาแล้วนะครับผมในโหมดของ Night mare นะครับผม ซึ่งแปลว่าฝันร้ายเนาะเอา ผมเล่นๆแบบ อ๋อ เราไปวิ่งไปเก็บของเลยเพราะว่าเราสามารถเดินได้นะครับผมตอนนี้ ซึ่งว่าเราเข้าช้าเองไง นี่นะครับผม ดูซิว่าจะเจอหมีไหมโอ้เจอหมีตรงนี้นี่น่าจะเป็นด่าน chapter 2 นะครับผม เปิด เกือบ แกจับฉันไม่ได้หรอกหมีโง่โหโห เดี๋ยวเมื่อกี้หยิบกุญแจอะไรน่ะ โอเค ซึ่งว่านะครับผมก็ได้ มีเวลาทำคลิปนิดนึงแล้วกัน เพื่อจะได้ไม่เหงากัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม มุ่งหน้าสู่1,000 sub ให้ผมได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปเด้อครับ ก็ตอนนี้ผมก็ถึง62 Subscriber แล้ว ยังไม่ถึง1,000เลย ปีนี้ผมขอสัก1,000เถอะ ก็เป็นบุญผมแล้วนะ ไปเกือบ หมีลงมาได้ไหมโอ้โหหมี แกจะโกงเกินไปแล้วนะ โอเค โอ้ What are you doing ทำอะไรของแกน่ะ ตอนนี้ผมต้องจุกก่อนนะครับผมตอนนี้ คือทำอะไรเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวขุดแบบโอเค เอาลูกดอกมายิงหมีนะ ต่อยกับหมีรู้จักไหมยูโนเบเบ้ ต่อยกับหมีอ่ะมาดิก็มาดิครับ เหมือนหล่อ เฮ้ยมันบั๊ก มันจะเอากุญแจไปฟาดหรือไง โอ้จีจูโอ้ ฮะ อ๋อ อันนี้คืออะไรอะไรอย่าง ฮะ บั๊กเหรอ มันคืออะไร อ๋อ What บ่ฮู้ มันคือหยังวะ What บ่ฮู้เด้ท่านผู้ชม What เลิก chapter 3นี่ จะรีวิว chapter 3นะครับผม ดูสิ กด Night mare Night mare ถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ chapter 3 โอเคนะครับผม ก็ผมได้เขียนคำอธิบายไว้ข้างล่างแล้วนะ ซึ่งว่าเด็กคนนี้นะต้องการกลับบ้าน เท่านั้นแหละ โอเค อันนี้กุญแจสีอะไรเนี่ย โอ้ย เอ้า เฮ้ย มันฆ่าได้ด้วย อ๋อ นี่เหรอโหมดฝันร้ายอ่ะ ก็คือตัวเรา เค เข้าใจละ เข้าใจละ โหมดนี้ก็เป็นโหมดนี้นี่เอง โหมดไนท์ ฝันร้ายเหรอ มันก็เหมือนกับเกมพิกกี้นะ แนวพิกกี้เลยอะ หาคนสิ อันนี้มัน <laughs> อะไรนะ อะไรวะ เออ เฮ้ย งงดิ เฮ้ย หมีมาแล้วหมีมา เฮ้ย ชุบชุบโห สองตัว อุ๊บ อุ๊บ จุกเป็นไงล่ะ จะรอดไหม อู้ ก็ตอนนี้นะครับผมได้สู่โหมดแบบว่า จริงจังแบบของแท้แล้วนะครับผม ซึ่งเล่นไป 2-3 ตาเมื่อกี้ไม่ผ่านเลยอะ แต่ว่าตลกก็ตรงที่มันสามารถ <laughs> โอ้ ซึ่งว่าหมีเนี่ยมันมี2ตัวนะ ที่จริงอะมันมี2ตัวเลยนะ โหมดฝันร้ายอะผมเลยเรียกว่าไม่เล่นโหมดฝันร้ายเลย เพราะว่ามันจะโกงเกินไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่โหวตว่าไม่ต้องโหวตไม่ต้องเอาโหมดฝันร้าย ตรงนี้ไม่มีของนะ ชึบ ซึ่งผมเป็นคนแคสเป็นคนแรกเลย ตอนนั้นคัดชาคัดไป แคสไปประมาณสัก1คลิป 2 chapter แต่ผมแค่ chapter เดียวอ่ะ นี่เปิดอะไรวะ วันนี้คงน่าจะไม่เจอศพนะ อยู่ห้องไหนฟะ อยู่ไหนวะ ครั้งนี้ไม่เจอวะ เฮ้ย หมี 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 ยีบีบีบี ซึ่งหมีอัปเดตนี้มันวิ่งโคตรเร็วเลย ซึ่งผมเกลียดมากๆเลย หมีวิ่งเร็ว เดี๋ยวจุ๊บแป๊บ จุ๊บ อือหือ ตาย โอ้ย เกือบ ชุบ เลี้ยว ซิกแซก ซิกแซกก่อน โอ้โห นี่ก็เจอหมี โอเค ไปทางไหนวะ เปิด เลี้ยว น่าจะห้องนี้แหละ โอเค ทุกคนจะเปิดประตูได้แล้วนะ รีบๆกันหน่อย โอ้ย ชุบเกือบ ปึ๊บ จำได้ว่าอยู่ห้องเก็บของเนาะ โอเค ไปรีบออกเลย ไป Let's go. โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมออกมาได้เรียบร้อยแล้วอะไร But are you alone? เอ้า แต่คุณอยู่คนเดียว Where is my mom? แม่ฉันอยู่ไหน What was that? มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะ อันนี้พ่อเหรอ Daddy เออใช่ใช่พ่อ ก็เป็นไงครับสำหรับเกมนี้ map Teddy นะครับก็อย่าลืมกันมาเล่นแบบนี้กันนะ <laughs> chapter 4ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าเกมนี้มันก็สนุกเหมือนเดิมนะ เออสนุกดีสนุกดี รอ chapter ต่อไปนะ ถ้า chapter ต่อไปมาผมจะมา cast นะครับ โอ้อันนี้ก็ยังไม่ออกมาอีกออกมาดิเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย